สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ วันที่ 1 กรกฎาคม 2565 นะครับ มีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับผลการเจรจาทางอ้อมระหว่างทางด้านอิหร่านกับสหรัฐเกี่ยวกับข้อตกลงนิวเคลียร์อิหร่าน ในกรุงโดฮาประเทศกาตาร์นะครับ ซึ่งสิ้นสุดลงไปตั้งแต่เมื่อวันที่ 29 มิถุนายน 2565 นะครับ การเจรจาดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นที่เมืองหลวงของกาตาร์ก็คือที่กรุงโดฮาและจบลงจากการพูดคุยกัน2 วัน 2 คืนเนี่ยครับโดยปรากฏว่าไม่มีสัญญาณความคืบหน้าที่สำคัญใดๆหลังการเจรจาระหว่างที่ฝ่ายที่เกี่ยวข้อง คือก่อนหน้านี้เนี่ยมีการเจรจามาแล้วครั้งหนึ่งที่กรุงเวียนนาเมื่อหลายเดือนก่อนแล้วก็ต้องหยุดลงชั่วคราว หลังจากนั้นเนี่ยปรากฏว่าอิหร่านได้ปิดกล้องวงจรปิดของผู้ตรวจสอบระหว่างประเทศและปัจจุบันนั้น อิหร่านนั้นได้มีการเสริมแร่ยูเรเนียมสมรรถนะสูงเพียงพอที่จะสร้างระเบิดนิวเคลียร์ได้อย่างน้อย1ลูกเนี่ยนะครับ ตามรายงานนั้นบอกว่าอิหร่านและก็สหรัฐต่างก็โทษกันไปมาว่าอีกฝ่ายเป็นสาเหตุที่ทำให้การเจรจานั้นล้มเหลวจึงยังไม่ทราบว่าจะมีการจัดเจรจาขึ้นอีกครั้งเมื่อไหร่นะครับ ทางด้านเอนริเก โมราเจ้าหน้าที่ไกล่เกลี่ยจากสหภาพยุโรปกล่าวผ่านทางทวิตเตอร์ว่าการเจรจา2 วันในกรุงโดฮานั้นมีแต่ความตึงเครียดการเจรจาไม่คืบหน้าอย่างที่ผู้ประสานงานของสหภาพยุโรปคาดหวังไว้แต่เราจะเร่งทำงานเพื่อพลิกฟื้นข้อตกลงสำคัญสำหรับการป้องกันการแพร่ขยายอาวุธนิวเคลียร์แล้วก็จะสร้างเสถียรภาพระดับภูมิภาคนี่คือสิ่งที่ทางด้านเอนริเก โมรานั้นเนี่ยครับได้เขียนข้อความเอาไว้บนทวิตเตอร์ ความเห็นของเอนริเก โมรานั้นเนี่ยมีขึ้นเพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังจากที่สำนักข่าวทัสนิม ของอิหร่านนั้นเนี่ยครับก็รายงานการเจรจาเสร็จสิ้นลงก่อนกำหนดหลายชั่วโมงและไม่มีความคืบหน้าสำคัญใดๆในการเจรจาครั้งนี้ ทัสนิมรายงานโดยอ้างแหล่งข่าวว่าสหรัฐไม่ได้ให้การรับรองว่าอิหร่านจะได้ผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจจากข้อตกลงดังกล่าวสหรัฐก็พยายามฟื้นฟูข้อตกลงเพื่อจำกัดอิหร่านโดยไม่ให้ผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจกับประเทศของเรานี่คือสิ่งที่ทัสนิวรายงานนะครับดังนั้นก็เลยทำให้ข้อตกลงดังกล่าวนั้นเนี่ยยังไม่สามารถที่จะหาเนี่ยนะครับเงื่อนไขและก็ประเด็นที่จะทำให้ ทั้งสองฝ่ายนั้นเนี่ยพอใจกันได้นะครับคือสหรัฐก็พยายามที่จะบีบอิหร่านแต่ว่าคราวนี้เนี่ยอิหร่านนั้นมาเจรจาด้วยการที่คือต้องบอกว่าไม่ยอมอ่อนข้อให้กับสหรัฐอีกต่อไปถ้าจำกันได้นะครับก่อนหน้านี้อิหร่านนั้นเพิ่งได้มีการพูดคุยกับทางด้านนิโคลัสมาดูโรผู้นำของเวเนซุเอลาและอิหร่านก็คงยืนยันกับทางด้านมาดูโรว่าเขาเนี่ยนะครับจะเป็นต้นแบบร่วมกับทางด้านเวเนซุเอลาเนี่ยว่าจะไม่อ่อนข้อหรือจะไม่ยอมสยบยอมให้กับชาติตะวันตกอีกต่อไปพวกเขาจะทำให้ทุกชาติได้เห็นว่า ไม่สามารถที่จะมาจัดการพวกเขาได้อีกต่อไปนะครับโดยเฉพาะในส่วนของสหรัฐอเมริกาหรือว่าสหภาพยุโรปดังนั้นเนี่ยการเจรจาครั้งนี้ก็จะเห็นได้ว่าเมื่ออิหร่านไม่ได้ตามในสิ่งที่ตัวเองร้องขอนั้นอิหร่านก็ไม่ยอมให้กับสหรัฐอเมริกาเหมือนก่อนหน้านี้นะครับนี่เป็นผลการพูดคุยกันล่าสุดท้ายที่สุดนั้นยังไม่มีอะไรคืบหน้าครับ